สวัสดีค่ะเน็ต Nanon Srisawang นะคะค่ะก็วันนี้จริงๆลูกสั้นค่อนข้างดีมากนะคะแต่ว่ามีอยู่6แฟร์เวย์ค่ะแต่ว่าก็ up and down ได้ดีค่ะแล้วก็ พอขึ้นกรีนก็ทำแต้มได้ ก็ช่วงเช้าไม่ค่อยร้อนมากเพิ่งจะมาร้อน 4-5 หลุมหลังนี่เองค่ะแล้วก็ กรีนค่อนข้างไวเพราะว่าพอมันเริ่มแห้งใช่ พรุ่งนี้ก็หวังว่าจะตีให้อยู่แฟร์เวย์มากขึ้น ลูกสั้นดีให้ดีเหมือนเดิมค่ะ ก็จริงๆต้อง เอาลูกไปไว้ที่พยายามตีลูกไปไว้ที่ จริงๆสนามนี้ค่อนข้าง slope เยอะนะคะแต่ว่าถ้าเอาไปไว้ที่ good position มันก็ให้โอกาสตัวเองนะคะ จริงๆเน็ตแค่เล่นให้มีความสุขทุกวันใช่เพราะเน็ตอยู่ ที่ในพื้นที่นี้มานานมากพอสมควรนะคะก็ ถ้าคาดหวังไหมก็อยากชนะนะคะแต่ว่า key สำคัญของเน็ตก็คืออยากเล่นให้มีความสุขมากกว่า ใช่ก็เน็ตหลุดการ์ด LPGA ตอน 2018 นะคะก็ จริงๆก็เกือบจะ เลิกเล่นไปละแต่ว่าก็คิดว่า เน็ตยังมีศักยภาพอยู่ก็พยายามอดทนช่วงนั้นมา ตอนนี้ก็เหมือนแค่คิดว่าทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขก่อนใช่แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์มันก็ออกมาดีเอง